ไปดูเพจของคุณนันทิวัฒน์สามารถท่านผู้ชมครับพูดถึงเรื่องของสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาอย่างน่าสนใจ คุณนันทิวัฒน์ พูดถึงเรื่องของโดนัลด์ทรัมป์ที่ อยากจะได้รางวัลโนเบลจากภาพนี้อันนี้ภาพ AI นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่ง คุณนันทิวัฒน์บอกว่าอย่างนี้ครับ เพื่อรางวัลโนเบลทรัมป์ขอให้ไทยลงนามสันติภาพกับเขมร แถม อย่าให้จีนเข้ามามีส่วนร่วมในเรื่องนี้ เพื่อที่จะผลักดันให้ทรัมป์เนี่ยโดดเด่นขึ้นมาเพื่อไปรับรางวัลโนเบลไพรส์ เรียกว่าจะขอเอาหน้าอยู่คนเดียวเท่านั้นนะครับคนอื่นไม่เกี่ยว ทำไมปัญหาไทยกับเขมรเนี่ยคนอื่นถึงอยากจะเสือกซะเหลือเกิน เราถูกยกระดับปัญหาจากทวิภาคีเป็นพหุภาคี แปลว่าต่อจากนี้ไปเนี่ยนะครับเราจะขาดความเป็นอิสระจะมีคนคอยจุ้นจ้านเข้ามารับประกันสันติภาพตรวจสอบให้มีการรักษาสันติภาพไทยจะไม่สามารถจัดการกับปัญหาดินแดนจะมีลูกอีช่างฟ้องกล่าวหาไทย กล่าวหาโน่นกล่าวหานี่กล่าวหานั่น เบื้องหลังลึกๆอาจจะเกี่ยวข้องกับน้ำมันบริษัทฝรั่งอยากขุดเจาะน้ำมันอ่าวไทยคำขาดวันที่10ตุลาคมกองทัพต้องลุยครับต้องเอาให้จบบังคับใช้กฎหมายเต็มที่ห้ามอ่อนข้ออย่างเด็ดขาดเป็นไงเป็นกัน Final Countdown ส่วนคุณสุทินวรรณบวรนะครับซึ่งก็เป็นผู้สื่อข่าวที่ทำงานอยู่กับสำนักข่าวต่างประเทศมาอย่างยาวนานแล้วก็เขียนคอลัมน์ลงในแนวหน้าด้วยเนี่ยนะครับ คุณสุทินบอกว่าอย่างนี้ครับ อันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีมาเลเซีย พาซื่อครับ พาชื่อประเทศไทยไปขายให้กับสหรัฐโดยเสนอว่าหากมีการประชุมหากสหรัฐหรือว่าโดนัลด์ทรัมป์มาประชุมที่ประเทศมาเลเซีย ก็จะได้ลงนามสันติภาพทั้งที่ไทยกับกัมพูชาเนี่ยยังตกลงอะไรกันไม่ได้สักเรื่องเดียวนะครับ อันวาเสนอตั้งแต่เดือนกรกฎาคมว่าได้ลงนามแน่นอน ที่อันวาทำอย่างนี้เนี่ยพอโม้เอาไว้ว่าทั้งสีจิ้นผิงทั้งปูตินทั้งทรัมป์ จะมาชื่นชมบารมีอันวาในฐานะประธานอาเซียนระหว่างวันที่ 26 27 และก็ 28 ตุลาคมนี้ ถึงตอนนี้ท่านสีกับปูตินเนี่ยมีทีท่าไม่มาเกือบจะ 100% แล้วนะครับแต่ว่าจะส่งผู้แทนไปร่วมประชุมแทน อันวาก็เลยต้องคลานไปเสนอสปอตไลท์ให้กับทรัมป์โดยเอาชื่อของประเทศไทยไปขายนั่นเองนะครับ